สวัสดีคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านนะครับ ผมวันวันสายเจริญครับ
ผมมาร์คก็บรรพสว่างครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู Yaris X-URBAN กันนะครับว่ามีอะไรแตกต่างจาก Yaris ธรรมดาและ Yaris ธรรมดามีอะไรปรับเปลี่ยนกันมั่งไปดูกันเลยครับ
เริ่มจากความเปลี่ยนแปลงด้านหน้าก่อนเลยครับน้องมาร์คมีตรงไหนบ้างครับ
นี่เลยครับ ตรงโลโก้โตโยต้านะครับ ปกติแล้วอะตรงนี้มันจะเป็นสีเดียวกับตัวถังนะครับ ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนโดยที่ว่าจะเป็นสี
อืม
Piano Black เพื่อให้มันกลมกลืนกับตรงนี้มากขึ้น
อ่านะฮะออกแนวโทนสีดำอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือตรงนี้ครับ
มีจุด อ่า ครับ ตรงไฟตัดหมอกเนาะ
ใช่ครับ เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนไฟหน้าก็เหมือนเดิมครับ
เล็กอ่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ใช่
ตัวหลอดเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็นี่ด้วย
สเกิร์ต
ใช่ สปอร์ตขึ้น สวยขึ้น
ก็ดูมีความพรีเมียมมากขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ
มา เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่า
ครับจุดด้านข้างที่พี่สังเกตและเห็นชัดเจนเลยคือล้อลายใหม่รมดำเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าทีนี้ดูมีความแบบ tough มากขึ้นดูมีความ cross มากขึ้น
เพราะว่าขนาดของมันอะจาก สิบห้า กลายเป็น สิบหก นิ้ว
อ๋อขยายขึ้นเป็นสิบหกนิ้ว
ขยับไม่พอความสูงเพิ่มขึ้น สามสิบ มิลลิเมตรครับ
สามสิบมิลลิเมตรอืมก็คือทำให้มันเป็นกึ่ง
อืม
cross
กึ่ง cross แล้วลุยลุยน้ำลุยอะไรได้มากขึ้นการขูดใต้ท้องรถได้ดีขึ้น
อ่ะ ครับ เหมาะกับกทม
ถูกต้องฮะ
นะฮะ ตรงนี้
สูงลากยาวถึงตรงนู้น
อ๋อเป็นชุดแต่งยาวเลย
เป็นชุดแต่งยาวเลยครับ
อ่าดูมีความด้านๆนิดนึง
จนถึงด้านหลัง ใช่เป็นดำเป็นดำด้านเมทัลลิกอะไรอย่างงี้ครับ
เหมือนด้านหน้าเลย อืมนะฮะ
แต่แต่แต่
ครับ
อันเนี้ยยังเหมือนเดิม
อ๋อหูกระจกมองข้างสีดำเหมือนเดิม
สีดำเป็น Piano Black เหมือนเดิมครับ
อืมเหมือน หลังคา
shark fin เหมือนเดิมแต่ shark fin อ่ะจะต้องมีแค่สปอร์ตพรีเมียม
อืม สปอร์ตพรีเมียม
ครับสปอร์ต X Premium หรือสปอร์ตพรีเมียม
เท่านั้น อ่า
ต้องแยกกันนะ
ฮะ
อืม
มันเป็นรุ่นที่ต้องแยกกัน
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันมั่ง
ครับจริงๆด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มขึ้นมากมายมีแค่จุดเดียวที่สังเกตได้ชัดเจน
X Cross เหรอฮะอันนี้
X-URBAN ครับไม่ครอสแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ปกติโลโก้จะเป็นแบบสีเงินอ่ะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
Yaris เป็นสีเงินแต่ X-URBAN อ่ะสีดำ
มีความตัดสีแดงแล้วก็ตรงนี้สเกิร์ตไล่มาจนถึงข้างหลังนะฮะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันดีกว่า
ครับ เชิญครับท่าน
เว้ยขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
แล้วพี่ล็อกทำไมล่ะครับ นี่ไงครับอินที่นี่ครับกดก่อนสิครับแล้วก็กด
Keyless โอ้โห ขออภัยครับท่าน
เออแต่แต่
ครับ
ได้แค่หน้ากับฝาหลังนะ
ฝาท้ายหลัง
ใช่
ได้แค่นี้สองตำแหน่ง
ใช่จะไปเอาของฝั่งนู้นมาเปิดฝั่งนี้นะ
ไม่ได้
เออนั่นแหละตามนั้น
ว้านะฮะเชิญท่านครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านเบาะสบายไหมครับ <laughs>
ก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับแต่มันเปลี่ยนก็คือ
ยังไงครับ
ลายครับ
ลายของเบาะ
ใช่ลายกับพวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นสีใหม่ Teresa Red ถามว่าสวยขึ้นไหมก็สวยขึ้น
อืม ดูพรีเมียมขึ้น
ใช่ครับใช่แต่ถามว่า feel นั่งเหมือนเดิมไหมผมว่าเหมือนเดิม
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังไฟฟ้านะมันไม่มีนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถามนะ
อ่านั่งวิทย์กันต่อไปนะฮะ
นั่งวิทย์นั่ง วิทย์กันไปฮะนี่เออ push start อยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเดิม
ครับ
ไฟหน้าเป็น auto
อืม
อืม
ก็โอเค
โอเค นี่กระจกตัดแสงมองหลัง auto
อืม
เจอ Fortune Cookie ก็อาจจะแบบอืม
<laughs> มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> นะฮะ
แอร์ auto นะครับ
อ่า auto ก็เป็น
อืม
standard แหละอันนี้ดี
ใช่ทุกอย่างเป็น standard หมดเลยแล้วก็นี่นะครับหน้าจอ
ครับ ครับ เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม <laughs> ถามดูทำไมไม่แต่มันเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay
โอ้ ตอบโจทย์
ตอบโจทย์นะใช้ง่ายๆเปิด
นะฮะ
map ดูโทรศัพท์ว่าไปเหมือนที่ว่ากันครับเปลี่ยนแค่แบบบุนิดหน่อยแล้วก็ลายให้เป็นอืม
ดูพรีเมียมขึ้น
ใช่แต่อันนี้ดีนะฮะของ Yaris เนี่ย Eco Car บางคันเนี่ยมันจะไม่มีที่วางแขนกลางนะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันดีกว่ามาไปมั่งเชิญครับท่าน
ดีครับ
อ้าวพี่ไม่พับเบาะก่อนเหรอ
พับทำไมครับ ไม่ต้องพับ
อ้าว อ๋อเหรอเนอะครับแล้วมันพับได้ไหม
พับได้ ก็เหมาะกับการขนของอยู่
แหม ขนอะไร
แหม ขนของทั่วไป เออ ของแบบคุณอยากจะซื้อของย้ายบ้านอะไรก็ว่า
เลิกลากเลิกลากนะเราอ่ะ feel feel เบาะเป็นไง feel เบาะ
feel เบาะจริงๆต้องบอกว่ามันให้ความสบายอยู่ในช่วงของแบบการโอบกระชับ มันพอดีตัวพี่สูง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แต่นั่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเบาะมันไม่ได้แข็ง
อืม หัวติดไหมอ่ะ
หัวเหรอ เหลืออยู่ประมาณกำปั้นหนึ่ง ความสูงประมาณนี้กำปั้นหนึ่งที่ผมเหลือนะ
อืม
ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ย้ำก่อนอันนี้
อืม
ตัวเบาะก็ตกแต่งเหมือนกัน
อืม
สีแดง ความสบายผมก็ถือว่ายังให้ดีกว่าคู่แข่งหลายๆรุ่นนะในตลาด แอร์หลังไม่มีครับ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจ นี่เลยฮะ ที่ชาร์จโทรศัพท์ สองตำแหน่งนะฮะ นี่ครับ เป็นแบบหัว ยู เอส บี เอ
อืม
นะฮะ ก็คือขนเพื่อนๆไปก็ใครแบตมือถือใกล้หมดชาร์จได้เลย เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้านี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะน้องมาร์คครับ
อืม ตัวนี้นะครับที่โชว์อยู่ก็คือตัว X Premium
ครับ
ราคา หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท
ครับ
ถ้าคุณอยากได้ล้อ อยากได้ช่วงล่าง
อ่า
อยากได้ชุดแต่งเพิ่มอีก สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาท
จากโรงงาน
ถูกต้อง แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากได้สปอร์ตพรีเมียม อยากได้สปอร์ตธรรมดา
ครับ
ก็ได้ครับ แต่ข้อแตกต่างของตัวสปอร์ตกับตัวสปอร์ตพรีเมียมเนี่ยคือ
ครับ
Push Start Keyless Entry หายไป หน้าจอกลางปรับเปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ย ราคาก็จะ drop ลง แล้วเราก็ไปใส่ชุดแต่งตัว X-URBAN เอา
ตัวนี้เลย
แนะนำว่าแต่งจากโรงงานเถอะ อย่าเสียเวลาไปแต่งแบบว่าเอาสีนี้แล้วใส่หลังคาดำเพิ่มทีหลังเนี่ยผมว่าไม่คุ้มหรอก เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ Headlightmag Clip ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้มาร์คกับพี่วันด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ Headlightmag Clip ผมมาร์คกอมันพุสว่างครับ
ผมวันวันสายเจริญครับ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ